เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ สุวัจน์และแอนโทเนียร่วมเปิดไฟต้นคริสต์มาสค่ะ ช่วงค่ำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดไฟต้นคริสต์มาส Trip Bright Winter and Music Carnival Celebration สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ Presented by สิงห์ เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ ที่ลานเดอะสแควร์ด้านหน้าศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีนายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร รองผู้บัญชาการภูธรภาคเจ็ด นายพลกิจพวงวลัยศิลป์ในอำเภอหัวหิน นายอัครวิทย์เทพาสิทธิ์ ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายอัครวินโคสิตชัยวัฒน์ ประธานกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ วาย อี ซี ประจวบคีรีขันธ์ กลุ่มบริษัทพราว พราวกรุ๊ป พร้อมด้วยแขกรับเชิญ แอนโทเนียโพซิล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม น้องมุกชนิการสังวานพาณิชย์ เอ็ม ยู ที เพชรบุรี สองพันยี่สิบสาม จูรี่ จูรี่ มานอน วาเลรี่ ริพอร์ต รองอันดับหนึ่ง เอ็ม ยู ที เพชรบุรี สองพันยี่สิบสาม และซามี่ ซามีฟรีแมน รองอันดับสี่ เอ็ม ยู ที เพชรบุรี สองพันยี่สิบสาม แมทธิวดีน ดาราชายและพิธีกรชื่อดัง วิวเยาวภาบุรพลชัย ฮีโร่เทควันโดเหรียญทองแดงโอลิมปิก สองพันสี่ เปิ้ลนาครศิลาชัยและครอบครัว ท่ามกลาง เอฟ ซี แอนโทเนียโพซิล แขกผู้มีเกียรติและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติจำนวนมากร่วมงาน และร่วมชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินวงอินดิโก้ นายสุวัจน์ ลิปตพัลลภกล่าวว่า ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงานเทศกาลเปิดไฟต้นคริสต์มาสในค่ำคืนนี้ ซึ่งบลูพอร์ตหัวหินถือเป็นแลนด์มาร์คของเมืองหัวหิน ที่เป็นเมืองตากอากาศที่คนไทยและชาวต่างชาตินิยมมาพักผ่อน โดยเฉพาะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และเพื่อตอกย้ำในความเป็น A Must Check In Destination ในปีนี้ เป็นอีกหนึ่งความพิเศษในโอกาสที่บลูพอร์ตหัวหินครบรอบ แปด ปี ได้เนรมิตพื้นที่ลานเดอะสแควร์ให้เป็นสถานที่ในการส่งมอบความสุขและการเฉลิมฉลอง พร้อมให้การต้อนรับชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือน มอบประสบการณ์เฉลิมฉลองสุดพิเศษสมกับเป็นปีแห่งการฉลองครบรอบ แปด ปีของบลูพอร์ตหัวหิน ให้ทุกคนร่วมฉลองเพื่อให้เกิดการกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ตื่นตากับต้นคริสต์มาสสูง สิบแปด เมตร ขนาดใหญ่ที่สุดในหัวหิน ที่ประดับตกแต่งด้วยไฟประดับอย่างสวยงาม และไฮไลท์ของบลูพอร์ตหัวหินในปีนี้คือ การใช้พลังงานสะอาดจากรถยนต์ไฟฟ้า บี วาย ดี มาใช้ในการเปิดไฟประดับต้นคริสต์มาส ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และนอกจากนี้ความพิเศษที่สุดในปีนี้ ยังมีแขกคนสำคัญระดับโลกคือคุณแอนโทเนียโพซิล Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ตัวแทนประเทศไทย ที่คว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพัน ยี่สิบสาม โดยที่ความสำเร็จของแอนโทเนียในครั้งนี้ ถือเป็นความน่าชื่นชมและน่ายินดีของชาวไทย นับเป็นประวัติศาสตร์ในรอบ สามสิบห้า ปี ที่สาวไทยสามารถคว้าตำแหน่งได้สูงสุด นอกจากนี้ยังมีทีมสาวงามจากเวที Miss Universe เพชรบุรี สองพันยี่สิบสาม และครอบครัวคนดังอย่างคุณเปิ้ลนาคอนศิลาชัย ที่มาร่วมงานเปิดไฟต้นคริสต์มาสในค่ำคืนนี้